สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาพบเราสองคนอีกแล้ว พี่เด้งกับ
น้องไอค่ะ
น้องไอซ์นะคะ วันนี้เราจะมาท่องคำศัพท์เหมือนเดิม แต่อาจจะมีคำซ้ำเพราะว่าโรงเรียนเขาให้ท่องซ้ำเราก็มาลองดูซิว่า นักเรียนอ.3จะท่องได้เยอะแค่ไหนเด็กคนนี้ โอเคนะ เริ่มแล้วนะคำศัพท์คำที่หนึ่งคือคำว่า sweet
Sweet
แปลว่าอะไร
แปลว่า
หวาน sweet ไหนลองสะกดสิ
หวาน SWEET
sweet แปลว่า
sweet
อะไรนะ
หวาน
หวานนะจำไว้เลยนะคำที่สองคำว่า bitter
Bitter แปลว่าขม
bitter ขมนะอ่ะไหนลองสะกดสิ
BITTER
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 ดังๆสิไอพูดบ้าง
bitter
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 แปลว่า ขม
ขม
คำที่สาม
ขม
คำนี้คำคุ้นเคยมาก nose
N
nose สะกดสิ
NOSE nose จมูก
จมูกนะ nose จมูกจำด้วยนะไอจำด้วยหัวด้วยนะคำต่อไปคำที่สี่คำว่า
จมูก nose จมูก
hand
Hand
สะกดดิ
NHAND hand มือ
มือนะ โอเคค่ะ
มือ
คำสุดท้ายของวันนี้คำที่ห้านะคะคำว่า
มือ
tongue
พัง
tongue
ทัง
tongue
chunk chunk chunk
แปลว่า
chunk chunk
แปลว่า
แปลว่าลิ้น
ลิ้น โอเค เคลียร์นะ งั้นครบห้าคำแล้วอ่ะทวนทวนวันนี้จะทวนนะคำแรก
ลิ้น
sweet
Tweet
แปลว่า หอวอานอหวานคำที่สอง
หวาน
bitter
ผม
Nose
จมูก
hand
มือ
tongue
ลิ้น
ครบหมดแล้ว ฉะนั้น วันนี้ง่ายไหมคำศัพท์ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายนะ ฉะนั้นก็ท่องกันเหมือนเดิมนะคะ กลับไปท่องให้น้องไอซ์กันด้วย โอเคนะ
อย่าลืมท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ
โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
นี่มันนะคะ
สวัสดีค่ะ